สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Scary Stranger ทรี ดี นั่นเองวู้ฮู้ และเพื่อนๆเนี่ยรู้จักศาสตร์แห่งการสะกดจิตหรือเปล่า ฉันเนี่ยเห็นอะไรแปลกๆนะในบ้านของคุณลุงฟรานซิส รู้สึกว่าเขาจะอัญเชิญหมอผีมาด้วย ไม่แน่นะว่าเขาเนี่ยน่าจะกำลังทำพิธีเกี่ยวกับศาสตร์มืดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราแอบเข้าไปดูในบ้านของคุณลุงเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง และจะมีวิธีการแกล้งคุณลุงแปลกๆไหม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า ที่ถึงฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้ ก็เพราะว่าฉันได้นี่มา หูฟังจากเจ็ดป่าช้าของอาจารย์คง โอ้โหแค่ทุกคนใส่เข้าไปก็จะทำตามคำสั่งของพวกเรา ใช่แล้วล่ะฉันจะเล่นเพลงอปัชเยอปติเถเถนาเฮ้เป็นยังไง จงกลายเป็นไก่ซะอ๊อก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 แบบนี้เนี่ยฉันไปที่ไหนก็ไม่ต้องจ่ายเงินค่านู่นค่านี่แล้ว เดี๋ยวไปเซเว่นหน่อยดีกว่า โหยขนาดนั้นเชียวเหรอ เป็นศาสตร์มืดที่น่ากลัวมากๆเลยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณลุงเนี่ยเอาไปใช้กับพวกคนอื่น แล้วก็หลอกให้เขาเนี่ยเอาของมาให้หรือเอาตังค์มาให้ คงเป็นวิธีที่แย่มากๆแน่ๆ ในครั้งนี้เราจะบุกเข้าไปในบ้านของคุณลุง เพื่อที่จะทำลายศาสตร์มืดแห่งนั้น หาอะไรกินอีกดีกว่านะ วันนี้สั่งสปาเกตตี้แล้วก็หลอกให้พวกนั้นเนี่ยจ่ายเงินแทนฉันเลยดีกว่า แหมดู จะไปเซเว่นยังไม่พอ ตอนนี้เนี่ยจะสั่งไลน์แมนอีกต่างหาก เอาล่ะจังหวะนี้เราปีนขึ้นไปชั้นสองก่อนค่ะ แล้วก็ทุบประตูเข้าไป มองซ้ายมองขวาให้ดีๆ ไม่มีใครอยู่ งั้นก็ทางสะดวก เราต้องหาวิธีการกำจัดหูฟังนรกนั้นให้ได้ แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมนะว่าเราเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวด้วย อย่างเช่น bear trap อันนี้ ฮึบ ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ ไม่มีของอะไรแปลกๆใหม่ๆเลยแฮะเอาสิ่งนี้ไปด้วย แล้วก็เอาค้อนไปอีกอันนึง เผื่อว่าเราจะเปิดประตู หูฟังหูฟัง ไม่ได้อยู่ในห้องด้านบนแฮะ หรือว่าจะอยู่ในห้องนอน ปั๊บ อุ๊ย นี่มันอะไรกันอะ เหมือนเป็นไดร์เป่าผมเลย โอ้โห คุณลุง เดี๋ยวนี้หัดจัดแต่งทรงผมเหรอ มา มาจ้าว้ายว้าย แกเข้ามาในห้องฉัน เพื่อที่จะมาเอาไดร์เป่าผมสุดพิเศษของฉันไปเหรอฮะอันนั้นมันแพงมากเลยนะนั่นน่ะ โอ้ยขอยืมหน่อยนะลุง ลงมาด้านล่าง และจากนั้นเข้าไปด้านใน ป๊าบ เปิดประตู คุณลุงกำลังเดินลงมา อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ว่าแกอยู่ตรงนั้นน่ะ ว้าย เฮ้ย มันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้คุณลุงดูฉลาดขึ้นนะเนี่ย ว้าย เฮ้ย นั่นแกจะหาว่าฉันโง่ตั้งแต่แรกเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้ว นี่คือเปียโนที่คุณลุงใช้นี่นา และแถมข้างๆนี่มันอะไรกันเนี่ย เป็นเครื่องปรับวอลลุ่มนะคะ แบบดังหรือเบา ถ้าเกิดว่าเราทำลายเครื่องนี้โดยการปรับให้มันดังสุดๆไปเลย ฉันว่านะหูฟังเนี่ยต้องอยู่ในห้องที่สำคัญมากๆอย่างเช่นห้องนอนเป็นต้นอาจารย์เอ๋โอ้โหห้องนอนก็มีสิ่งนี้ก็คือ <laughs> ไดร์เป่าผมอันที่สองสงสัยจะขี้เกียจนะขี้เกียจขึ้นไปไดข้างบน แล้วห้องนี้ล่ะห้องรับแขกปั๊บปั๊บ เฮ้ห้องรับแขกก็ไม่เอ๊ะ นี่ไงเจอแล้วหูฟัง ในตำราเขาบอกไว้ว่าน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันช็อต ซึ่งเราจะหาน้ำได้จากห้องครัว โอเคงั้นก็จัดไปเลยครับ ลอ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 โอ้ยช่วงนี้เนี่ยนกมันชุกชุมแถวนี้จริงๆเลยเฮ้ยเฮ้ยลุงแอบเข้ามาในห้องไหนเนี่ย ไปเอาน้ำก่อนปั๊บ และจากนั้นเราก็ เฮ้ย เด็กๆฉันมีบางอย่างให้ทุกคนได้ดูใส่หูฟังซะนะวันนี้จะมาสอนวิชาดนตรี เอ้ยทำไมเพลงนี้มันแปลกๆฉันรู้สึกปวดหูจังเลยทำงานแทนฉันได้เรียบร้อยนะและแกจะเป็นทาสของฉันตลอดไป <coughs> ขี้เกียจล้างจานแล้วพวกเราอยากกลับบ้าน เฮ้ยเราทำภารกิจไม่สำเร็จนี่มันใช้เวลามากเกินไป ครั้งนี้ฉันไม่ยอมแพ้แน่ ลอลอลอสบายสบายมีคนทำงานให้แบบนี้ฉันไม่ต้องจ้างแม่บ้านอีกต่อไปแล้ว <laughs> แต่มิสทียังไม่ต้องมาใช้งานฉันอีกต่อไป อืมฉันไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นแล้วนะคุณลุงฟรานซิสคอยดูเถอะคุณลุงจะต้องเป็นทาสของพวกเราตลอดไปเหมือนกันเร็ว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 คุณลุงกำลังจะลงมาแล้วอุ๊บ ปิดประตูให้เรียบร้อยปั๊บ ตอนนี้เราก็ทำการราดน้ำใส่ลงไปในหูฟังค่ะโอ้โหช็อตดังแป๊ะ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 เลยแต่ว่าถ้ามีแค่น้ำแค่นี้เนี่ยคุณลุงก็เอาไปตากแดดตากลมได้เราจะต้องไปเอานี่เลยเครื่องเป่าผมของคุณลุง เมื่อกี้นี่อยู่ใกล้มากเลยนะเนี่ย เหมือนมีผีผ่านยังไงก็ไม่รู้แฮะเมื่อกี้มีลมดังฟิวฟิวฟิว เดินผ่านไปอย่างไร้เยื่อใย งั้นตอนนี้ก็ทางปลอดโปร่งโอ้โหยืนเก๊กหล่อหน้าประตูแบบนั้นอะนะงั้นฉันเป่าเลยแล้วกันวู้ฮู้ เป่าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เดียวหูฟังน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วค่ะแถมเครื่องเสียงเนี่ยเราก็ต้องปรับให้วอลลุ่มมันดังเป็นพิเศษ อืมเรียบร้อยแล้วหาทางหนีแล้วรอดูคุณลุงทำตามคำสั่งเราดีกว่าบายบาย เด็กๆฉันจะสอนวิชาดนตรีให้กับพวกนายนะครับก่อนอื่นก็ต้องใส่หูฟังซะก่อนเอาล่ะเล่นดนตรีอาปาชะเยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมมือฉันไปเองเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยหูฟังเอ๊ะเอ๊ะหือเด้งเป้าเด้งเป้าโอ้ยต้องทำท่าเต้นใจเกเรด้วยว้า ดูคนลงเด้โอ้ยเต้นอะไรขนาดนั้นไม่ได้เต้นคนเดียวนะเอาพวกเรามาเต้นด้วยฟรอนเซสฉันไม่อยากเต้นนี่มันท่าน่าอายมากเลยนะเนี่ยโอ้โหสายเอวใแต่สะโพก เอ้ยช่วงนี้แพ้ความหล่อของตัวเองหมอบอกว่าให้กินยาแก้ลดความหล่อสักหน่อยทำน้ำซุปสุขภาพดีๆช่วงนี้อากาศไม่เป็นใจเลยแฮะคัดจมูกอยู่บ่อยๆต้องกินยาตามที่หมอสั่งแล้ว เอาใบรับรองแพทย์ไว้ตรงนี้ดีกว่าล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 า รอจนกว่าน้ำซุปของฉันจะกินได้เราก็ไปโซยให้อร่อยเหาะไปเลย เฮ้ยเห็นหรือเปล่าเพื่อนๆคุณลุงฟรานซิสเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่สบายแถมยังเป็นโรคภูมิแพ้แปลกๆด้วย ไหนๆเราก็มาที่บ้านลุงแล้วเราจะต้องมาแก้แค้นสักหน่อยจำได้ไหมคุณลุงเนี่ยเคยให้เราทั้งกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าแล้วก็ทำความสะอาดบ้านเน่าๆของคุณลุงฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาดต้องไปดูที่ห้องครัวกันค่ะว่าคุณลุงเนี่ยทำน้ำซุปอะไรแปลกๆไว้บ้างและเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมลับเนี่ยใส่เข้าไปในนั้นคราวนี้ละกินละขี้แตกแน่คุณลุง อือหือ เฮ้ยกลิ่นนี่มันจะหอมหอมจริงๆเลยนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมฉันติดอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยมีใครเอากับดักมาวางไว้ตรงนี้คุณลุงเข้ามาในห้องครัวแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วขึ้นไปด้านบนก่อนเราไปดูกันดีกว่านะคะเพื่อนๆว่าคุณลุงฟรานซิสเนี่ยเขาป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่และมีวิธีไหนที่สามารถแกล้งเขาได้บ้างรู้สึกว่าจะอยู่ในห้องนอนของคุณลุงนะเนี่ยอุ้ยเจอแล้ว นี่มันใบวินิจฉัยนี่นาจะบอกประวัติต่างๆนะคะว่าคุณลุงแพ้อะไรบ้าง ขออนุญาตตัดออกมาดูหน่อยนะครับเก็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 บโอ้โห เป็นใบรับรองแพทย์ของโรงพยาบาลด้วยแฮะชื่อว่ามิสเตอร์กรัมปี้อายุห้าสิบแปดปีโหแก่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยนี่มันทำร้ายคนชราชัดๆสิ่งที่คุณลุงกินได้เนี่ยก็จะมีนมและก็ถั่วพีนัทนะแต่สิ่งที่คุณลุงแพ้สุดๆเลยนั่นก็คือพริกไทยดำกับบอแรกค่ะ ครั้งนี้เป็นการแกล้งที่โหดมากๆห้ามนำไปเลียนแบบเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงชีวิต ในห้องน้ำมีอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว อันนี้เนี่ยบอแรกเต็มๆเก็บไว้ก่อนแล้วพริกไทยดำน่ะจะไปหาจากไหนอาจจะต้องไปหาในห้องครัวค่ะตอนนี้คุณลุงฟรานซิสเดินลงไปข้างล่างคงไม่รู้หรอกนะว่าเรากำลังจะไปที่ห้องครัวลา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  อยู่หน้าบ้านพอดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมฮึบ และนี่เอาให้ใครกินบ้างเนี่ยน่าจะเป็นคุณครูมิสทีแล้วก็สองโจรส่วนอันนี้เนี่ยมันแปลกๆนะเป็นชามที่น่าจะใช่ของเอ๊ะ รู้เลยคนคลั่งรัก ปล่อยสารบอแรกไว้ตรงนี้ก่อนและจากนั้นก็ไปหาพริกไทยดำพริกไทยดำเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว มีใครทำอะไรเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ฉันไหมนะเนี่ยต้องอย่าให้เด็กชายชูศรีเห็นเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยมันหาวิธีแกล้งฉันแน่ <laughs> ไม่ต้องให้เห็นหรอกครับเพราะเห็นไปแล้วใส่พริกไทยดำลงไปอะปึ๊บโรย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 อ้าวสารบอแรกของเรา โรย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 เรียบร้อยแล้วก็แค่หาที่แอบเท่านั้นรอจนกว่าคุณลุงจะมาแล้วก็กินน้ำซุปให้อร่อยเอ้ยเจ้าอาจุ โอ้ลอลอลอ อืมรสชาติมันแปลกๆกลิ่นหึงหึงเฮ้ยกินอะไรหอมจังเลยขอลองชิมหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคิงคองมาอยู่แถวบ้านฉันได้ไงว้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยทำไมฉันเกิดอาการแพ้แปลกๆเอ้ย นี่ก็เป็นเพียงแค่ฉากจบแรกเท่านั้นนะคะและถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่พริกไทยดำลงไปล่ะคิดว่าคุณลุงฟรานซิสจะกินอย่างอร่อยอร่อยขนาดไหนไปดูกันค่ะ น้ำซุปที่ฉันเคี่ยวไว้อย่างดี โอ้ช่างอร่อยรสจริงๆรู้อย่างนี้ไปเปิดรายการทำอาหารดีกว่า โหกินซะอร่อยเลยนะคะคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับการแกล้งครูแล้วก็คุณลุงฟรานซิสนะคะถ้าชอบเด็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่แป้งด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เกือบตายเกือบตายเชียว
ห้องนี้มีมังกรด้วยอ่ะ
ฮะ
มังกรฉี่
ไหนดูดิ
ตอนเนี้ย
เนี่ย
แล้วเขาไปเอามังกรมันจากไหนอะดูดูมันพ่นดิ
มันฉี่อ่ะ
เออไอโตเออจริงด้วยมันฉี่เป็นน้ำมันเลย
ห้องนี้อากงอากงลงหมดแล้ว
โอเค